นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีและคณะลงพื้นที่ในการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยนายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชน ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน โดยผู้แทนกรมชลประทาน จากนั้นองคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมพื้นที่โครงการ และพบปะราษฎรในพื้นที่ โดยในปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรที่สำคัญ อาทิโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง บ้านป่าคา โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง ซึ่งจังหวัดกำแพงเพชรได้ให้ความสำคัญและขับเคลื่อนการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และเป็นไปตามความต้องการของประชาชนสำหรับโครงการที่ท่านองคมนตรีและคณะมาติดตามในครั้งนี้ เป็นการดำเนินงานในส่วนของกรมชลประทาน โดยสำนักงานชลประทานที่ 4 สำหรับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่รับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร มีจำนวน 28 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ 26 โครงการ อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 1 โครงการ ได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำขาว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอคลองลาน และอีกหนึ่งโครงการอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อม คือโครงการอ่างเก็บน้ำคลองขุง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านแม่พืช อำเภอคลองลาน โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปีงบประมาณ 2567 โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงนี้ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริ ให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการ ในปัจจุบันสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรทั้งในจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดใกล้เคียง รวมพื้นที่กว่า 500,000 ไร่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำของราษฎรในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียงให้สามารถใช้น้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทางด้านอุปโภค บริโภค การประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม การประมง รวมถึงช่วยลดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น นำความสุขมาสู่ประชาชนได้อย่างมั่นคงสืบไปค่ะ